นาที บอลยาวลงพื้นอ่าครับชิงของชโนไทยชิงได้ ย้อนมาให้กับจิรพงศ์ เข้าในมาดุษฎีถึงดูว่าได้ซ้ายของทางนาที ไม่ได้ช่องเท่าไหร่ครับเสียบอลคืนนี่กับทางฝั่งของเยเมนเราจะได้ใหม่ดุษฎีแทงต่ออาครับดูช่องนี้ของทางชโนไทยชโนไทยซัดนะโอ้โหการเล่นเสาแรก
ดุษฎีให้บอลเนี่ยไม่ล้ำหน้านะครับชโนไทย ทางเลือกไม่มีแล้วครับ
แบ็กซ้ายแต่สู่หมายเลขแปดลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ นาที มันจะไม่ไหลต่อคนเดียวเยอะ มีเพื่อนก็ชอบมาเสียบอลให้ กับทางโมฮัมเหม็ดซาเล่ไหลต่อขวา เข้าสไลด์ลูกนี้ไม่ฟาวล์เลยครับจังหวะสไลด์ของทางดุลมาแล้ว บอลลุยไม่ได้เรื่อยๆของอเดลโอ้โหขวาโล่งแล้วครับอเดลไหลต่อถึงอับดุลรามาน อับดุลรามานบรรจงมาก็เข้ามือทิศนุรอดแล้วครับมี จิรพงษ์เติมมาจิรพงษ์ให้ได้ช่องทฤษฎีดุษฎีไม่มีช่องย้อนให้กับทางจิรพงษ์มันปลิ้นหลังเท้าว่าอันวะเล่นโดนขวางได้อ่าครับดูว่าโอกาสอย่างนี้ของชโนไทยมันห่างตัวไปหน่อยจังหวะแรก เขาเลยบล็อกไว้ได้แล้วอันว่า ดงไม่ขึ้นบอลถึงโมฮัมเหม็ดเปิดมาโอ้มีตัวสอบมาเป็นอเดลอเดลหาช่องแล้ว หักข้อลูกนี้ โอ้โดน ชิงแล้วก็ชิงได้ครับเขาเติมมาใหม่เติมมาโอ้ยลูกนี้เราพลาด แต่ก็มียังดีทิศนุที่ยังซ้อนได้ทันครับ มีนาที บอลกักกักจนได้เนี่ยสิบอลให้กับทางเขาจนได้ก็ ยังโชคดี โมฮัมเหม็ดทุ่มมาเขาเลี้ยงจังหวะได้ดีก็ซัดเลยครับลูกนี้ว่าโอ้โหเอาเมอเดลไม่ธรรมดานะครับ ว่า จีใส่ จีแล้วเชื่อมกันกับทาง อาเดลเปิดมาเสาสองลัดมานย้อน ย้อนยังดีที่ไม่มีใครครับว่าวางมาจะให้กับทางโมฮัมเหม็ดยังไม่ถึงตรงนี้ถึงจนได้ว่าโมฮัมเหม็ด ไหลทะลุช่องให้กับลัดมาตามน้ำเนี่ยครับหนึ่งโอ้โหล้ำหน้าธงขึ้นโอ้โหทำไมล้ำหน้าดูว่าแค่ไหนยังไงบ้างโอ
ครับ โอ้โห
้
ไม่ล้ำเลยครับ
โอ้โห
เป็นทางธนสรนะครับ
ขออภัยเป็นทางธนกิจนะครับขวาธนกิจขวา นิดเดียวนิดธโนไทย ยังได้อยู่หาพลิกได้ หาจังหวะงามมันให้จิรพงษ์ปัดทางเสาสองเขาเคลียร์เคลียร์ปิ้นเหมือนกัน
มุมเลย
โค้งไปทางเสาสองตั้งมาตั้ง จังหวะตั้งของทางจิรพงษ์ ไหลพายกเข้าในหนีได้ ผ่านได้ตลอดและสุดท้าย
เป็นทางอับดุลรามานนะครับ
ยิงเลยครับ ทิศนุตั้งซองรออยู่แล้ว ค่อยๆมาให้กดุษฎี เข้ามาเยอะอีกแล้วเนี่ยครับแป๊บเดียวมากันแน่นแล้วครับของเราเนี่ยมาแถวสองดูพัชรพลในซ้ายในซ้ายพัชรพล หักข้อเหมือนจะฉลับนะครับ บอชิงจิรพงศ์ อาธิดุษฎีขึ้นมาให้จิรพงศ์แต่เขาก็มาสอนโดยอาเมดจิรพงศ์ไปได้ไปแล้วเปิดเปิดเสาแรก ไม่ถึง
จะเล่นที่ธรรมศาสตร์
อืมในสายอับดุลลามานโอ้โหก็เลาะหาจังหวะยิงจนได้ครับเติมมาได้ โมฮัมเหม็ด เติมแล้วลุยเลยครับ เปิดเปิดเรียกมาเสาแรกเราจิ้มออกมาได้บอลหลุดมาเข้าทางของธีรพัฒน์อาครับ
ไทยกับเยเมนยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ
เอาฮานบาซี่นะครับที่มาแทนกัปตันทีมอย่างอ้าวบอลหลุดมาหลุดมาอย่างนี้โอกาสทองธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ บอลแรกไม่เชื่องเท้าครับ ก็เลยพอมาเข้าเหลี่ยมทีมไม่ถนัดแล้วล่ะครับ
แหมจังหวะโอกาสข้างหลังครับ
ออกมาที่ชนะสอนเปิดเปิดมา กระชอกมาเข้าทางของทางพงศกร เข้ากรอบครับแต่ว่ากรอบตรงตัววาด้า บอถึงอเดลเปิดเปิดมาลูกนี้สนุเยี่ยมครับออกมาขวาแล้วออกเร็วเห็นเป้าก็ยังเกี่ยวได้เราทุ่มเร็วแล้วครับพงศกร เพื่อนไปแล้วโฉบมาแล้วน้ำหนักน้ำหนักแต่พิชยาก็โดนจับล้ำหน้าไปซะก่อนอยู่แล้วล่ะ เลือกวางยามาพิชยะดุด แล้วเก็บได้ธีรพัฒน์ถึงเอาดูว่าชโนไทยไหลไหลให้กับทางธีรพัฒน์ เป็นไฮเทมครับวาฮิตดักได้แล้วเขาย้อนเองครับดูฮิตให้อันวาอันวาคืน ออกขวาอับดุลลามานโอ้ขึ้นมาทีนี้บรรจงเปิดตัวไกลตัวไกลมีครับโขกย้อนมาที่เสาแรกแล้วเสาสองเขาแป๊กเราเคลียร์ได้
จังหวะเปิดด้วยขวาของอับดุลลามานะครับอเดลหม่งตั้งมาเนี่ย
พงศกรล่ะครับเขาดักได้ตรงนี้สุชัยเกี่ยวได้สุชัยหลุยล่ะครับหลุยได้ด้วย หลังสุดท้าย ลอดขายทีนึงสุดท้ายเป็นอันวาที่มาแย่งบัง เจ้าฟาวไม่ได้ครับ
เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มครับ
เดี๋ยวจะเปิดนะครับเปิดไปทางเสาสองทิศนุขวาไม่ยาก แล้วโอ้เขาลอดทางแคบมาเดียว อาเมดนะครับพอชิงมาสวยธีรพลย้อนย้อนเทชโนไทยไปโดนดักได้โดยอาเมดครับ ไหลมา สุรชัยไหลต่อช่องนี้ช่องนี้ รัตนพลโดนเหนียวไว้แล้วครับได้ฟาว พงศกร แฉลบแฉลบมาบอเลยมาได้เหลี่ยมของทาง เล่นได้ไม้ก็อันวาอันวาเลาะเลาะแล้วเปิดติดบล็อกพัชพลเคลียร์มา
เราต้องระวังครับในช่วงท้ายแบบนี้
เล่นลูกสูตรนะครับเล่นลูกสูตรโอ้โห
หลอกขาดหมดเลยครับไม่มีใครประกบเลยนะครับ
พงศกรพลิกไม่ได้อา อับดุลรามานบอห้าสิบสิบสุชัยคล่องเชิญพิยาขึ้นมาสุชัยลุยลุยของสุรชัยไปไปอาครับยกข้างหลังว่าไม่ให้ใครแล้วสุรชัย <laughs> ยังแย่งคืนได้พงศกร โดนขวางไม่ได้อะไรบอลหลุดเท้าเวลาบอลให้มาพงศกร ไม่มีช่องอือขวาขวาลง พงศกร หาช่องยิงเองลูกนี้ ข้ามคานครับยังยักศูนย์ศูนย์อยู่
โอ้โหทำได้สวยมากนะครับจริงๆจังหวะไปแล้วครับเมื่อตัดสินใจของเขาที่ ไม่ยอมจ่ายให้เพื่อนแต่ว่า
เล่นกับนันทิพัฒน์นันทิพัฒน์ทะลุช่องมามันย้อนอ้าวครับจังหวะนี้โอ้โหนิดเดียวว่า โอ้เขาเกี่ยวไว้ได้โอ้เขาได้ที่อเดลอเดลมาถึงอับดุลลามาน ผ่านได้เหลือด่านสุดท้ายยังมีธนสรอยู่หลังจังหวะนี้อันว่าอันว่าได้ซ้ายติดบล็อกตัวทางขวา ขวาสุดมือนันทิพัฒน์มาพงศกร ช้าไปแล้วก็ลูก <laughs> ยังได้อยู่ แต่ได้ฟาวล์แล้วครับคงจะยิงไกลแล้วครับพงศกรซัดเลยครับ <laughs> ก็ใกล้เคียงอีกที่หนึ่งว่ายังโด่งอยู่นิดๆอีกครั้งครับโอ้โห
ผู้เล่นที่มีทีเด็ด
บอลของเยเมนดูเขาเป็น ระบบจริงๆเลยครับไหลมาอเดล ยาวนิดนึงเลยเสร็จเราครับเราดักได้โดยสุรชัยพอถึงพงศกร พงศกรให้เอาจังหวะนี้ดูจังหวะของทางธนดลขวามีธนดลไปต่อโอ้เหลืองละครับ หากดูว่าบรรจงมาให้เปลี่ยนทางโอ้มีมีอยู่สองคนแล้วแล้วหนึ่งศูนย์จนได้เอาแล้วครับ ไม่ล้ำ
ไม่ล้ำครับ
ไม่ล้ำครับไม่ล้ำ
ไม่ล้ำครับมาจากข้างหลังเลยครับโอ้โห
โอ้โห ไม่ล้ำครับ
เป็นสองเซนเตอร์ด้วยซ้ำนะครับที่จังหวะขึ้นเนี่ย ธนกิจ
เหมือน อาก็แล้ว